ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมญาณดวงหนึ่งค่ะ หญ้าตรียานเติบโตขึ้นสู่ท้องฟ้า คือหนึ่งในปัญจมหาสุบินของพระพุทธองค์ก่อนที่จะบรรลุธรรมค่ะ หญ้าตรียานเติบโตขึ้นสู่ท้องฟ้า หมายถึงสรรพสัตว์ตั้งแต่ระดับปัญญาต่ำสุด จะได้รับการฉุดช่วยโดยไม่มีใครถูกทอดทิ้ง จึงทรงจำแนกธรรมเป็นสามระดับ เรียกว่าตรียาน ก็เพื่อให้สรรพสัตว์ทั้งปวงได้ฟังธรรมตามระดับปัญญาตน จึงสามารถรับความรู้ไว้ได้ เพราะการฟังก็คือการสั่งสมบุญกุศล ทำให้เกิดรากธรรม เจริญเติบโตในธรรม เกิดปัญญา และสามารถบรรลุพุทธภาวะได้เองตามธรรมชาติของพุทธะในที่สุด ท่านผู้ฟังคะ สัทธรรมนั้นไร้รูป มองก็ไม่เห็น จึงต้องใช้อุบายวิธีให้ผู้อื่นเห็นตามค่ะ เรียกวิธีที่ทำให้ผู้อื่นเห็นตามนี้ว่า การแสดงธรรม และเพื่อให้ชนทุกระดับปัญญา มีโอกาสได้รับการฉุดช่วยอย่างเท่าเทียมกัน จึงทรงจำแนกธรรมเป็นสามระดับ เรียกว่าตรียาน ตรียานก็คือสาวกยาน ปัจเจกพุทธญาณ และโพธิสัตวญาณ หรือที่เรียกว่า งามในเบื้องต้น งามในเบื้องกลาง และงามในเบื้องปลายค่ะ สาวกญาณ งามในเบื้องต้น พระพุทธองค์จะทรงชี้ให้เห็นทุกข์เป็นอย่างแรก ว่าทุกข์ก็คือทุกสิ่งที่เกิดดับค่ะ สิ่งใดเกิด สิ่งนั้นดับ เห็นความดับก็เห็นความว่าง เห็นความว่างก็เห็นธรรม ธรรมทั้งปวงจึงล้วนว่างค่ะ ปัจเจกพุทธญาณ พระพุทธองค์จะทรงสอนปฏิจจสมุปบาทสิบสอง เพื่อชี้ให้เห็นวงจรของการเกิดทุกข์ ว่าสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นจึงเกิด สิ่งนี้ดับสิ่งนั้นจึงดับ ซึ่งวงจรปฏิจจสมุปบาทสิบสองนี้ เริ่มต้นที่อวิชชา จบที่ชรามรณะ แล้ววนกลับมาที่อวิชชาค่ะ เหมือนการว่ายน้ำเป็นวงกลมนั่นแหละค่ะ สิ่งนี้เกิด สิ่งนั้นก็เกิด สิ่งนี้ดับ สิ่งนั้นก็ดับ โพธิสัตวญาณ พระพุทธองค์จะทรงสอนว่า ก็เมื่อขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ล้วนดับไปเป็นความว่าง คือความไม่มี แล้วทุกข์อันเป็นผลปลายเนี่ยจะกลายเป็นความมีได้ยังไง ฉะนั้นแล้วทุกข์ทั้งปวงจึงล้วนว่างเหมือนตัวต้นเหตุของมัน นี่ก็คือการศึกษาพระธรรมในระดับปัญญาบารมีค่ะ ฉะนั้นในเอ่อในปรัชญาปารมิตาสูตร หรือว่าที่เราเรียกกันว่าซินจริงเนี่ย จึงมีท่อนหนึ่งที่เขียนไว้ว่า ไม่มีอวิชชา และไม่มีการสิ้นไปแห่งอวิชชา รวมถึงไม่มีชรามรณะ และไม่มีการสิ้นไปของชรามรณะ บังเกิดจิตนิพพาน นั่นหมายความว่าเราได้ว่ายน้ำออกจากวงกลมนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความแตกต่างของกลุ่มชนที่เรียกว่าสาวกยาน ปัจเจกพุทธญาณ โพธิสัตวยาน ก็คือในระดับสาวกยานเนี่ย พระพุทธองค์จะทรงมอบพระธรรมเล็กๆ เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่เพิ่งจะหันมาสนใจศึกษาธรรมค่ะ ฉะนั้นเราจึงต้องชี้ให้เขาเห็นทุกข์เป็นอย่างแรก แล้วก็ให้เขาเนี่ยฝึกฝนพิจารณาทุกข์รอบๆตัวเขา ว่ามองดูสิ่งนั้นนะที่เธอเคยอยากได้ มันเกิดแล้วดับเป็นความว่าง ความปรารถนาในสิ่งทั้งหลายในทางโลกเนี่ยมันจะค่อยๆดับลงไปเรื่อยๆค่ะ พอมาถึงปัจเจกพุทธญาณเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ปัจเจกแปลว่าส่วนบุคคลค่ะ ญาณก็คือยานพาหนะ ปัจเจกพุทธญาณก็คือยานพาหนะส่วนบุคคลของพระพุทธแต่ละพระองค์ที่เราเรียกกันว่าพระอรหันต์นั่นแหละค่ะ พระพุทธองค์ทรงให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า อรหันต์คือผู้ยังประโยชน์แก่ตนแล้ว ไอ้คำว่ายังประโยชน์แก่ตนแล้วนี่แหละค่ะสำคัญมากๆ ระดับต่อมาก็คือโพธิสัตวยานค่ะ พระพุทธองค์ทรงให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า โพธิสัตว์คือผู้ยังประโยชน์แก่สรรพสัตว์ ฉะนั้นจากระดับที่เรียกว่าสาวกยาน ก็คือคนทั่วไปที่เริ่มต้นมาฟังธรรมค่ะ จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็คือคนที่ยังประโยชน์แก่ตนแล้วนำพาตนให้พ้นทุกข์แล้ว ก็จะยกระดับสู่การบำเพ็ญโพธิสัตว์ เพื่อยังประโยชน์แก่สรรพสัตว์ ก็คือเพื่อออกมาเป็นครูสอนธรรมะให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงต้องมี คุณสมบัติข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ มหาเมตตากรุณาจิต ก็คือเมื่อตนพ้นทุกข์แล้ว จึงปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ด้วย ถ้าคุณไม่มีจิตเมตตากรุณาข้อนี้ คุณก็ไม่สามารถเลื่อนจากระดับปัจเจกพุทธญาณขึ้นสู่ระดับโพธิสัตวญาณได้ค่ะ ฉะนั้นการแสดงธรรมทั้งสามระดับที่เรียกว่าตรียานเนี่ย ก็คือการที่พระพุทธองค์จำแนกพระธรรมตามระดับปัญญาของผู้ฟังค่ะ ด้วยอุบายตรียาน ยังผลให้สรรพสัตว์ตั้งแต่ระดับปัญญาต่ำสุด ค่อยๆบรรลุพุทธมรรคสามารถเข้าสู่นิพพานอันดับสนิทได้ในที่สุด ท่านผู้ฟังคะ นิพพานอันดับสนิทก็คือนิพพานอันไร้รูป เมื่อไร้รูปจึงไม่เกิด เมื่อไม่เกิดจึงไม่ดับ เมื่อไม่เกิดดับไม่เปลี่ยนแปลงไม่เพิ่มลด นิพพานจึงเป็นบรมสุข ก็คือสุขที่ไม่เกิดดับค่ะ เพราะในทางธรรมสิ่งที่เกิดดับก็คือทุกข์ หากเข้าสู่นิพพานอันไร้รูปได้ก็จะพ้นทุกข์ ความสุขทางโลกจึงต่างกับนิพพานอย่างสิ้นเชิง นี่ก็คือความหมายของหญ้าตรียานที่เติบโตขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ผู้จัดทำอธิบายมานะคะ ท่านผู้ฟังคะ ความรู้เหล่านี้ผู้จัดทำได้มาจากการศึกษาสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ใช้ยกระดับพระอรหันต์สู่ระดับการบำเพ็ญพระโพธิสัตว์ค่ะ พระพุทธองค์ก็คือพระโพธิสัตว์กลับชาติมาเกิดจึงบรรลุพุทธะได้ และพระพุทธองค์ก็มีตำแหน่งเต็มๆว่าอรหันต์สัมมาสัมพุทธะ ก็เพราะพระพุทธองค์ก็เคยเป็นพระอรหันต์ที่ได้นิพพานจากพระพุทธองค์ก่อนๆที่ทรงชี้นำ จึงเรียกระดับอรหันต์ว่าปัจเจกพุทธะไงคะ ซึ่งระดับนี้ก็ปลีกวิเวกกันทั้งนั้นค่ะ จนในที่สุดเป็นสัมมาสัมพุทธะ คือตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง ฉะนั้นทางทั้งสามญาณเนี่ยจึงรวมเป็นเอกญาณ เหมือนเชือกที่ฟั่นรวมกันเป็นเส้นเดียวนั่นแหละค่ะ เมื่อเราได้ศึกษาโพธิสัตวยาน เราก็จะไม่ปลีกวิเวกอีกต่อไป เราจะเริ่มเดินกลับเข้าสู่กลุ่มชน แล้วใช้กุศโลบายต่างๆ เพื่อหาวิธีทำให้พวกเขาหันมาสนใจพระธรรมค่ะ จนกระทั่งเราบรรลุโพธิสัตวมรรค และเราก็เดินต่อเพื่อที่จะบรรลุพุทธมรรค ฉะนั้นแล้วคนทั้งหลายที่ยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ก็คือได้ปักธงชัยเอาไว้ที่พระพุทธะ ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุพุทธะ เราจะไม่หยุดเดินค่ะ คลิปหน้าถ้าหากมีโอกาส ผู้จัดทำจะมาอธิบายคำว่าพุทธเกษตรค่ะ ตอนนี้ฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดี และมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตในธรรมค่ะ